ตัวเอง ตัวเองทำไมทำเนี้ย
อะไร
ดูดิตัวเองไปเม้นอะไรนี่นี่มันแฟนเก่า
ก็แค่เพื่อน
เพื่อนทำไมต้องทำอย่างนี้
ใจเย็นดิ
อยากคบกับมันมากใช่ไหม อยากคบกับมันมากใช่ไหมฮะอธิบายมาดิ บอกมาดิ
เฮ้ยฟังกันก่อน
ไม่ฟังปล่อย
ฟังกันก่อน
ปล่อย
ฟังก่อน
ปล่อย ปล่อย
เออไปก็ไปเลย
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะคบทำไม เมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง เมื่อไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าคบดีกว่ายิ่งคุยกันยิ่งเจ็บยิ่งล้า พอจะพอได้ไหม มันเหนื่อย
โหลตัวเอง เออตัวเองอยู่ไหนอะ
อืมอยู่บ้าน
ตัวเองว่างเปล่ามีอะไรจะบอกอะ
ว่างสิ
อ๋อออกมาเจอกันร้านเดิมได้ไหม
อืมเขามีอะไรจะบอกเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเขารอนะ โอเคจ้ะ เออตัวเองกินอะไรก่อนไหม
ไม่อ่ะ
อันนี้เขาได้ตั๋วไปเที่ยวเกาหลีมาสองใบอ่ะ ไว้เราบินไปเที่ยวด้วยกันนะไปซื้อของถ่ายรูป ไป กินอะไรอร่อยๆกัน
ออมฟังเราก่อนนะ
แล้วเราจะไปวันไหนกันดีอ่ะตัวเอง เราต้องไปภายในปีนี้นะ เออแล้วตัวเองอยากไปเที่ยวไหนตัวเองคิดยัง แล้วเสื้อผ้าอยากได้อะไร เออแล้วอยากกินอะไรเป็นพิเศษเปล่า เราจะได้ไปกินด้วยกัน
ออม
ไม่เป็นไรอ่ะ ตัวเองไม่ชอบเหรอ หรือจะเปลี่ยนไปเที่ยวที่อื่นไป อเมริกาไงไปปะ หรือจะไป เวียดนาม ใกล้ๆบ้าน เป็นไรอ่ะบอกเขาดิ
พอได้แล้ว ก็เพราะตัวเองเป็นแบบนี้ไง ห่วงเขามากเกินไป แคร์เขามากเกินไป จู้จี้จุกจิกไปซะทุกเรื่อง ออม กอดแน่นเกินไปอ่ะมันก็อึดอัดนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง ออมน่ะ เป็นคนดีเกินไป แต่เราไม่ชอบคนดีอะ เราเลิกกัน
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฟื้นความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
เธอลืมความรักเราเมื่อตัวเธอมีเขาข้างกาย รักของเราเธอนายเธอลืมมันง่ายได้ เธอทำให้ฉันเสียใจเธอทำให้ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระทมงมงายเธอทำให้ฉันร้องไห้ทำชีวิตฉันพังทลายทำให้ความรักของฉันมันตาย จากใจ
อยู่นี่
เอ้า
เอา
ทีม
ออม
เอา
เป็นยังไงเนี่ย สบายดีไหม
ก็ดีนะ เอาแล้วนี่ ตาเป็นไรเนี่ยทำไมบวม
ฉันเพิ่งทะเลาะกับแฟนมา แล้วแกล่ะ
ๆก็เพิ่งโดนแฟนบอกเลิกมา เซ็งๆเหมือนกัน
เซ็งเหมือนกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ไปเดินเล่นกันปะ
ฮะ
ไป
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้องเดินจับมือ หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม โอ้จน เมื่อฉันได้พบเธอ ก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันจะมีความหมายเพียงใด เรื่องแบบนี้เขาเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหม ที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใส เป็นดังรุ้งบนฟ้าสีครามกลายเป็นความงดงามให้เช้าวันใหม่
คิดถึงแต่ก่อนวะ ก่อนที่เราเคยมาด้วยกัน
อืมที่จริงตอนนั้นมันก็ดีนะเว้ย
อืม เราไม่น่าปล่อยเธอไปเลยวะ
ออมดูนั่นดิออม
อะไร
ออม
เออ อะไร
ออมทำไมแกไม่สนใจฉันเลยอ่ะ แกไม่แคร์ฉันเลยใช่ไหม
แค่ดิ
แกไม่เคยแคร์แกไม่เคยสนใจฉันเลย ไม่ต้องเลย เลิกกัน
จิม
เล่นไหม
ไม่เอาเลย
ได้ปะ ไม่น่านิด เล่นให้
โอ๊ย เล่นอะไรนี่ น่ารำคาญ
เอ้าเตย
ไม่แคร์กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บต้องช้ำโมโหร้ายทุกทีที่เจอกันยังไม่ทันได้ทำอะไร มีใครก็บอกตรงๆฉันงงที่เธอเวียนใจ ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม จึงทำร้ายเขียนใจ อย่างทารุณ
ออม หิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันปะ ปะ
เธอนี่ ขอไลน์หน่อยดิ
อะ
โอเคไปนะ
เฮ้ยออม กลับบ้านก่อนนะ
อ๋อโอเค ไปเจอกัน ทักไลน์ไปนะ
โอเค
บาย
ทำไรอยู่
จะนอนแล้ว
พรุ่งนี้ว่างเปล่า ไปกินนมด้วยกันมั้ย
โอเค เจอกันตอนบ่ายนะ
โอเค งั้นฝันดีนะ
ฝันดี
ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน
ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้นไม่เข้าใจ เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้น ภาพในวันวานที่ดีต่อกัน หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะ ขอให้ลืมมันไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอ ทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหว จริงๆเพราะหัวใจ รักแค่เธอ
ทิม
อะไร
เที่ยงนี้มาเจอกันหน่อยได้ไหม
เรามีนัดแล้วอ่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงหรอก ที่จันเจ้านะ มาเถอะนะนะนะ
โอเคแล้วเจอกัน
มีอะไรพูดมา
ทิม เราขอโทษนะที่ตอนนั้นเราไล่เธอไป ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราผิด เราขอโทษ เราดีกันได้ไหม ดีกัน ดีกัน ได้ไหม ทิมดีกัน
ได้
ก็แค่รักลงเมื่อไรจะลืมสักที ยื้ออย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา คนที่แพ้ก็ต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยีย ซ้ำให้ช้ำได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ แค่รัก เมื่อไรจะลืมสักที ยื้ออย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา ก็คนที่แพ้ก็ต้องแบบนี้ แค่รัก เมื่อไรจะลืมสักที ยื้ออย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา ก็คนที่แพ้ก็ต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ แต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายเพราะรักเธอ